ท่านก็เข้าดูรายละเอียดแล้วกัน ดูรายละเอียดแล้วท่านจะเห็นว่า ท่านจะมั่นใจเองอะท่านจะพร้อมจะจ่ายอะถ้าท่านดูรายละเอียดแล้วท่านจะพร้อมจะจ่ายแล้ว ถ้าไม่กลัวอะไรหกหกร้อยคันนะนะไปดูรายละเอียดแล้วกันนะเพราะนั้น ผมมาแจ้งข่าวดีทราบแบบนี้ นะเป็นข่าวดีที่ท่าน ต้องดีใจโอ้ย ฉัน ดีใจอะที่จะได้ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการซื้อ อ่า ซื้อกล่องของขวัญที่ปไตยแล้วก็ซื้อใบแสดงเจตจำนงที่มันจะสั่งใช้สี่พิหลักก็เท่ากับท่าน เอาสี่พิหลักนี่มอบให้กับประเทศอ่ะ ประเทศต้องการสี่พิหลักอ่าต้องการมาก แล้วท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงไป อ่าส่งไปทุกคนต้องส่งนะถ้าไม่ส่ง ประเทศไม่เปลี่ยนนะต้องส่ง ส่งไปเพราะว่าส่งไปที่กระบวนกู้ชาติพระตักสองกระบวนกู้ชาติพระตักสองก็จะรวบรวม ให้ได้สี่สิบล้านใบใบแสดงเจตจำนงเมื่อได้แล้วไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงไปประกาศที่รัฐสภานั่นเอง รัฐสภาประกาศด้วยตัวรัฐสภาเองเลย เรามีเทคนิคที่ต้อง ทางรัฐสภาต้องประกาศ นะ ประกาศแล้วท่านนั้นรัฐธรรมนูญปีหกสิบตกไปเลยจบไป เกมเช้งเปลี่ยนโลกเปลี่ยนประเทศไทยเปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างจะเป็นของใหม่เกิดขึ้นตามสี่พิหลักนั่นเอง ที่เสร็จไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะ ก็หวังว่าคงเข้าใจที่ผมอธิบายนะฮะ นะ วิธีนี้เทคนิคนี้ไม่ต้องใช้ทหารทำรัฐประหาร แต่ใช้ประชาชนใช้บัตรประชาชน สั่งซื้อกล่องของขวัญธิปไตย ก็ทำการปฏิวัติประเทศไทยได้ ด้วยการตอบแทนคุณแผ่นดินนั่นเอง พูดง่ายๆช่วยบอกกันทุกๆบ้านว่าเราจะตอบแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำปฏิวัติ และเป็นการทำปฏิวัติที่ งามสง่าสวยงาม เพราะเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินอ่ะ มันพูดได้สองแบบอ่ะคือตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการทำปฏิวัติหรือทำปฏิวัติประเทศไทยด้วยการตอบแทนคุณแผ่นดิน ที่จะต้องใช้สี่พิหลัก เป็นสำคัญสี่พิหลักนี่แหละคือหัวใจสำคัญ เป็นแกนหลัก นะอ่า ก็คงเห็นภาพนะว่าเอ้ยมีของใหม่มีทางเลือกใหม่แล้ว นะประชาชนก็ต้อง ต้องเรียกว่าต้องต้องเข้าร่วมอ่ะเพราะท่านเป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติ ก็ต้องทำหน้าที่สมาชิกพรรคที่ครับ อ่า เวลาเขาให้ไปเลือกตั้งท่านก็เข้าไปกาโหวตโน เพื่อไม่ให้พรรคใดได้คะแนนเสียงเลยแต่คะแนนโหวตโนท่วมท้นมันเป็นคะแนนของพรรคท่าน เป็นคะแนนของพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ เมื่อท่านกาไปแล้วเนี่ยครอบครัวไทยมหาอำนาจเขาใช้สี่พิหลัก เป็นเกณฑ์เป็นมาตรฐาน นะเขาใช้สี่พิหลัก นะ เมื่อใช้สี่พิหลักปุ๊บสี่พิหลักมันจะไปสถาปนาท่าน อภิลักษ์ที่หนึ่งนั่นแหละก็มาสถาปนาท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองหรือเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลเลย นั่นแหละคืออภิลักษ์ที่หนึ่ง อภิลักษ์ที่สองคือท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัยท่านจะมีทุนสำรองคนละหกล้านถึงยี่สิบล้านบาท นั่นคืออภิลักษ์ที่สอง ส่วนอภิลักษ์ที่สามนั้น อภิลักษ์ที่สามนั้นต้องไปสร้างเมืองใหม่ประเทศไทยสร้างยี่สิบเมืองประเทศอื่นก็ต้องสร้างเหมือนกันพูดง่ายทั้งโลกจะสร้างเมืองใหม่กันหมด มันทำให้เกิดปฏิวัติอุตสาหกรรม เกิด อุตสาหกรรมทั้งหมดชนิดใช้ถูกใช้หมด กระตุ้นเศรษฐกิจโลกทั้งหมด ฟื้นตัวกันใหม่หมดเลย นั่นคือ อภิลักษ์ที่สามส่วนอภิลักษ์ที่สี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณ เป็นเรื่องพุทธนิกาย cosmic เป็นพุทธใหม่ พุทธนิกาย cosmic เป็นนิกายอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างในอ่ะแจ้งให้ทราบนี้พูดง่ายมันมีสี่อันอันแรกเป็นการปกครองอันที่สองเป็น การค้าเป็นระบบการค้าใหม่ที่มาแทนทุนนิยม ที่ต้องสร้างเมืองถึงยี่สิบเมืองเป็นระบบการค้า เรียกว่าระบบพอเพียงจิซึม พอเพียงเชิงลุกเสถียรนั่นเองพอเพียงจิซึมมาแทน capitalism นะ ส่วนอันที่สาม อภิลักษ์ที่สามนั่นคือท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ได้ทุนสำรองคนละหกล้านถึงยี่สิบล้านบาท อ่า ได้ทุนสำรองคนละหกล้านถึงยี่สิบล้านบาทเพื่อไปทำระบบการค้านะเพื่อไปทำระบบการค้า ส่วนอภิลักษ์ที่สี่นั้นเป็นพุทธิกาย cosmic อ่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเป็นอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างใน เอาแล้วท่านเห็นแล้วว่า สี่พิลักษ์นี่แหละเป็นตัวเปลี่ยนโลก game change เปลี่ยนประเทศไทยเปลี่ยนโลกด้วย และและเป็นการทำการเมืองระดับโลก นะเพราะเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์และไปถือดุลที่สามของโลกเพราะฉะนั้นจึงเป็นการทำการเมืองระดับโลก เพราะฉะนั้น ผมมาแนะนำให้ประชาชนทั้งหมดที่มีบัตรประชาชนมาทำการเมืองระดับโลก เลิกเล่นการเมืองของประเทศไทยที่มันเล่นอยู่ในวงจรน้ำเน่า มาเก้าสิบปีแล้วยังจะเล่นต่อไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าคูหาเลือกตั้งไม่ไปเลือกเบอร์ใดๆอีกแล้ว ที่เป็นเบอร์ของโจรในสูตรทั้งหลายไม่เลือกแล้ว เราเคยทำมาแล้วหรือเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยทำก็ไม่ต้องไปทำอีกแล้ว พอเราจะทิ้งยุคทิ้งสมัยมัน ไม่ใช้บริการตัวแทนแล้วจบยุค เป็นตัวจริงมาบริหารดูแลประเทศเองเลยโดยใช้มือถือ ออกมติของตำบลจังหวัดประเทศและนโยบายต่างประเทศด้วยมือถือของท่านเอง ท่านไม่รู้ควบคุมประเทศด้วยมือถือ แต่ผ่านระบบสี่ฐานอำนาจนะไม่ใช่มือถือล้วนๆกดปุ๊บเป็นปั๊บไม่ใช่นะ กดเข้าไปในระบบสี่ฐานอำนาจ ระบบสี่ฐานอำนาจนะจึงจะ ไปส่งผลให้ตำบลจังหวัดปฏิบัติตามนั่นเองท่านก็ไปดูรายละเอียดกันว่า ไอ้ระบบสี่ฐานอำนาจเป็นอย่างไรนะแต่แจ้งให้ทราบว่า ตอนนี้ท่านโอ้ยสะดวกสบายเลยนะ ใช้มือถือบริหารประเทศได้แล้วไม่ต้องใช้สสไม่ต้องพึ่งพาแล้ว พูดง่ายเราหยิบมือถือมาปุ๊บเราเป็นสสแล้วท่านเป็นสสแล้วนะ กดเข้าไปในจะจะพูดโหวตเรื่องอะไรท่านกดเข้าไปโหวตได้เลยก็เท่ากับท่านเป็นสสแล้ว นะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเลือกมันมันอีกแล้วไอ้เบอร์หนึ่ง เบอร์อะไรแล้วแต่ไม่ต้องเลือกแล้วไปเลือกโหวตโนเพราะนั่นคือเบอร์ของพรรคท่าน ท่านเลือกพรรคให้ได้ก่อน พรรคนั่นจะไปใช้สี่พิหลักสถาปนาท่านตามนั้นท่านก็จะเป็นไปตามสี่พิหลักนั่นเอง เกิดความมั่งคั่งอลังการยิ่งใหญ่มหาศาลโอ้ หาไม่ได้ในพรรคการเมืองไม่มี มีแต่พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเท่านั้นที่ให้ท่านได้ เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่าน เข้าเรียนรู้ คลิปของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อเป็นโสดาบันธิปไตยเพื่อตื่นรู้เป็นโสดาบันธิปไตย เลิกเป็นอนุบาลธิปไตยทุกวันเราเป็นอนุบาลธิปไตยกันอยู่ แล้วก็เป็นทั้งประเทศด้วย คือผู้ผู้ปกครองกับผู้ปก ผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครองเนี่ย ยังอยู่ในชั้นอนุบาลธิปไตยกันอยู่ นะ คือใช้อนาธิปไตยแบบ ระดับอนุบาลซึ่งมันไม่ได้เรื่องมันเดินวนอยู่งั้นอยู่ในวงจรน้ำเน่า เด็กเล่นน้ำเน่าก็เล่นกันอยู่งั้นอ่ะ เพราะบ้านมันสร้างน้ำเน่าขึ้นมาไง รัฐธรรมนูญมันสร้างน้ำเน่าขึ้นมา มันก็เด็กมันก็เล่นไปตามน้ำเน่าวนกันอยู่เงี้ยเราจึง เราเราเราจึงเป็นระดับอนุบาลธิปไตยทั้งผู้ปกครองและผู้มาปกครอง ผู้ปกครองก็คือพวกสสพรรคการเมืองทั้งหลายที่จะมาปกครองเราเนี่ย พวกนี้ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ก็อยู่ชั้นอนุบาลธิปไตยเหมือนกัน อ่ะส่วนประชาชนที่ถูกปกครองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเออพูดง่ายตาบอดตาบอดจูงตาบอด พูดง่ายตาบอดจูงตาบอด เป็นระดับชั้นอนุบาลธิปไตยเพราะฉะนั้นผมมายกระดับชั้นท่านให้ เลื่อนชั้นขึ้นไปเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองประเทศด้วยตัวของท่านเอง อย่างมีศักดิ์มีศรีและเป็นพลเมืองต้นแบบโลก เพราะเราจะนำโลกเป็นประเทศมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ถือดุลที่สามของโลกดุลที่สามของโลกคือด้านซอฟต์พาวเวอร์ แล้วเราจะไปมีบทบาทต่อโลกอย่างไรก็ไปดูรายละเอียดข้างใน นะแต่แจ้งให้ทราบไปรู้งี้ว่า พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจมีจริง มีจริงมีตัวตนจริง จะมีตัวตนจริงได้ก็ต่อเมื่อท่านทุกๆคนที่มีบัตรประชาชน ไปประกาศจุดยืน ไปประกาศจุดยืน ว่าฉันเป็น ลูกบ้านจริงๆเป็นสมาชิกพรรคจริงๆ ประกาศจุดยืนพร้อมกับส่งใบแสดงเจตจำนงออกคำสั่งไปในตัวเนี่ยนั้นน่ะนั่นแหละครับ ท่าน ควบคุมประเทศเองได้แล้ว พรรคท่านก็จะชนะเด็ดขาดเพราะเสียงมันชนะขาดเป็นพรรคใหญ่ที่สุดและมีเสียงสมบูรณ์ในตัวชนะขาดเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าต้องไปแสดงจุดยืนเท่านั้นเอง ประกาศจุดยืนด้วยการส่งไปแสดงเจตจำนง แค่นั้นเองประเทศเปลี่ยน ง่ายๆอย่างนี้อย่างชาญฉลาดและนี่คือการ แก้ปัญหาแบบชั้นสูงแบบโสดาบันธิปไตยนั่นเอง เอาละขอเชิญเรียนรู้คลิปอื่นไปต่อไปเพื่อเกิดปัญญากันทั้งบ้านทั้งเมือง นะ อย่าลืม ตอบแทนคุณแผ่นดินนะโดยการซื้อของขวัญและมอบให้กับแผ่นดินท่าน นี่คือหน้าที่ที่ดีที่สุดของประชาชนไทย หวังว่าทุกท่านจะ เกิดสำนึกช่วยชาตินะครับ เอาละผมแอดธรรมจักรยินดีต้อนรับท่านครับสวัสดีครับ